ไปสวงสวรรค์ ก็เลื่อนอยู่ในสวรรค์ ซ้ำไปซ้ำมาสัก10 เที่ยว แล้วก็มาเกิดในเมืองมนุษย์ในยุคที่มนุษย์อายุเจริญ อายุขัยเจริญ เกิดในตระกูลกษัตริย์ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ <coughs> หรือเป็นมหากษัตริย์เป็นมเหสีใหญ่ของมหากษัตริย์ นั่งบัลลังก์ มีคนนับถือมาก คนทำบุญเป็นอย่างนั้น แต่พอนานเข้าอยู่นานเข้าก็แก่ไปแก่ไปแก่ไปกันหลังงอม มเหสีกับหลังงอมเหมือนกันแหละ เมื่อพระเจ้าจักรพรรดิก็หนังเหี่ยวเหมือนกันหนังหลังงอม ส่วนมากพระเจ้าจักรพรรดิ เพิ่นจะเกิดจาก การทำบุญกุศลไม่มากเนี่ยคนมีบุญมากมันเกิดกษัตริย์เกิดกับเจ้าจักรพรรดิ แต่การมีบุญมากกับการชำระกิเลสมันคนละอันก็ทำบุญมากก็เลยไปเกิดแบบนั้น ถ้ากิเลสมากบางทีก็เกิดเป็นมหากษัตริย์ก็ไม่พอไม่อิ่ม ก็ต้อง ตั้งกองพลตั้งกองทัพ ไปแย่งเมืองอื่นต่อ ทำบาปไป กิเลสได้ บุญมันไม่เป็นมหากษัตริย์กับมากพอละไม่พอได้ส่วนมากเป็นงั้น อยากได้เมืองนั้นอยากได้เมืองนี้
เราอยากรู้
ก็ไม่ยึดก็ต้องศึกษาในสิ่งที่ <coughs> เห็นนั่นแหละสิ่งที่รู้สิ่งที่เห็นว่ามันเป็นไตรลักษณ์ มันบ่เที่ยง
พยายามว่าจะเข้าไปรู้มัน
แต่นี้อันเรียกว่าดับโดยอาศัยมรรคเขาเรียกว่ามรรค อาศัยมรรคเป็นเครื่องดับ ถ้าเป็นผลแล้วมันจะไม่ต้องอาศัยมรรค อาศัยการอบรมเขาเรียกว่าอาศัยมรรค มรรคมันเจริญมันเต็มรอบแล้วเรียบร้อยเนี่ยจิตมันอิ่มตัวแล้วมันก็จะไม่ต้องมรรคอีก พิจารณามันก็ไม่พิจารณามันพิจารณามัน ไม่รู้พิจารณาทำไม มันไม่มีเหตุที่ต้องพิจารณาแล้ว อันนี้แล้วผลมันเกิด แต่ทีนี้เมื่อผลมันเกิดก็ต้องมาสังเกตที่จิตด้วย จมูกได้ดมกลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสนะคืออายตนะมันกระทบ มันต้องมีเวทนาใช่ไหม มันต้องมีอร่อยมีอะไรเนี่ย แต่อารมณ์ของจิตมันมาเคล้ากับ ยินดียินร้ายกับสภาวะนั้นหรือเปล่า ถ้ามันยินดียินร้ายจากสภาวะนั้นแสดงว่ามันยังติดอยู่ มันต้องมีมรรคมันต้องอบรมตลอดอบรมต่อมันต้องคือมันยังติดในรสของโลกติดในกลิ่นของโลกกลิ่นรูปรสกลิ่นเสียงของโลก ยังออกมาอยู่ มันต้องรู้ที่ตนนะแต่ตนนั่นแหละเป็นผู้รู้ ให้ผู้อื่นรู้แทนไม่ได้หรอก คนอื่นยืนยันให้ไม่ได้หรอกตนนั่นแหละ ตนนี่แหละรู้ว่าตนยังมี
มันบ่ค่อยยินดี
ถ้ามันศึกษาเพื่อให้เรียนรู้ไตรลักษณ์เพื่อจะถอนออกมันถูก ในจังหวะที่จิตมันกำลังหมุน เขาเรียกธรรมจักรจักรแปลว่าหมุนเนาะ ธรรมะก็คือความรู้ความรู้ทางธรรมกำลังหมุนเห็นอะไรมันก็จ่ออยากรู้พิจารณา จ่อรู้พิจารณาจ่อรู้พิจารณาเห็นอะไรก็แล้วแต่หูได้ยินอะไรก็แล้วจ่อรู้พิจารณา อันนี้ก็เรียกธรรมจักรมันกำลังหมุนที่จิต เรียกว่าธรรมจักรให้เรียนรู้เรื่อยๆ เพราะโลกมันมีให้เรียนรู้เยอะ มันมีให้หลงเยอะเยอะมันก็ต้องหาทางออก เพราะว่าในระดับจิตที่หลง ก็ต้องพิจารณาสิ่งที่มันหลง เมื่อมันหลงหมดแล้วก็เหลือจิตแบบนี้ เหลือจิตที่มันสงบนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันทำละเอียดจิตที่มันสงบคือมันไม่ต้องไปออกไปพิจารณาอะไรพิจารณาอะไรมันก็ มีแต่ของไร้สาระหมดเลยไม่ยึดโลกไม่หลงโลก อารมณ์กับเพื่อมอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ นั่งมันจะอยู่สงบ มันอยู่สงบปุ๊บมันก็ติดสงบ นี้สงบเพราะว่าอาศัย มรรคเจริญจนกระทั่งอิ่มตัวแล้วมันจะอยู่สงบอยู่อย่างอิสระไม่ออกไม่ออก เมื่อไม่ออกแล้วก็สังเกต มันมีสงบ เราจะสังเกตขันธ์ห้าเห็น จะเห็นชัดเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ชัดนะอาจารย์พิจารณาขันธ์ห้าแต่เข้าใจว่ามันชัดนั่นแหละรู้ชัดหมดแล้ว แต่พอจะไปเห็นขันธ์ห้าจริงๆตอนไปเห็นจิตนู่น ถ้าไม่เห็นจิตไม่เห็นตัวรู้นี่จะไม่เห็นขันธ์ห้าเนี่ยเลย ทีนี้พอสังเกตจริงๆเนี่ยเอ้า ความสงบ ที่มันเกิดนี่ มันมีสองแบบเลยเห็นว่าสองแบบ แบบหนึ่งก็คือสงบโดยฌาน คือย้อนจิต ละ จากสภาวะความรู้ทั้งหมดเลยมาอยู่ในฌาน อยู่ความสงบนั่นแหละสงบจากฌานโดยที่ไม่ได้พิจารณาสิ่งต่างๆเป็นไตรลักษณ์แหละ วืบเข้าสงบเลยหรือเพ่งกสิณหรือเพ่งลม จึงน้อม เข้าไปสู่ความสงบ เนี่ย สงบ ตั้งมั่น สงบแบบหนึ่งอีกแบบนึงคือสงบโดยปัญญาอันนี้ก็เรียกว่าอริยมรรค น้อมพิจารณาสิ่งต่างๆเป็นไตรลักษณ์ทั้งหมด เมื่อจิตมันเห็นเป็นของไร้สาระมันก็จะสงบเข้ามาเลยคือมันไม่ออกไปคล้อง นี่สงบแบบที่สองนี่มันเป็นสงบแบบอริยะ เพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่า แม้จะบำเพ็ญสมาธิถึงขั้นฌานก็ยังไม่พ้นนรกเพราะว่าอะไร เพราะว่าสมาธิมันยังไม่เห็นไตรลักษณ์มันยังไม่เห็นแจ้งเพราะฉะนั้นการ นะน้อมเข้าสู่ไตรลักษณ์นี่ มันเป็นอริยมรรคพระเจ้าอะมรรคแปลว่าทางเดินของอริยะ นะเข้าใจว่าเป็นอริยมรรค อริยจิต เมื่อความสงบนี้สงบสองแบบ แม้แต่สงบทั้งสองแบบก็จะมีองค์ประกอบของขันธ์ นี่เราก็สังเกตดู ขันธ์ทั้งห้า ถ้าสงบแบบนี้ นิ่งแบบนี้สงบแบบนี้ว่างแบบนี้ คำว่าว่าง คำว่าสงบ ก็ยังมีตัวรู้ไปรู้สภาวะสองสภาวะนั้นทั้งหมดเลย ทีนี้ตัวรู้ไปรู้สภาวะนั้น เราก็สังเกตดูอารมณ์สงบนี่ มันคืออารมณ์พระเจ้าว่าอารมณ์ อารมณ์สุขทุกข์อุเบกขาหรืออารมณ์สงบหรืออารมณ์ฌาน เมื่อพระเจ้าบอกว่าอารมณ์หรือว่าสมาธิก็ไม่เที่ยงใช่ไหม แสดงว่ามันเป็นอารมณ์ เมื่อมันเป็นอารมณ์สิ่งนั้นก็ไม่เที่ยงถ้าเราเสวยอารมณ์ติดอยู่ในอารมณ์นี้แสดงว่าเราติดในความไม่เที่ยง แต่ว่าเห็นยากมากเลยนะว่าตัวนี้ ไม่ใช่อารมณ์เห็นยากมาก จะเข้าใจว่าเป็นนิพพานด้วยซ้ำ เนี่ยบางคนแค่ได้สมาธิเข้าใจว่าตัวเองเข้าเสวยนิพพาน เพราะมันสงบไง มันไม่มีอารมณ์ไง อารมณ์ที่ไม่มีอารมณ์เนี่ยมันดูยาก เรียกอารมณ์สงบ ทีนี้เมื่อสังเกตเห็นว่าอารมณ์สงบนี่ มันมีตัวหนึ่งสังเกต เห็น อันหนึ่งเป็นสิ่งที่สงบอยู่ ทีนี้ตัวสงบนี้ก็จะมี อารมณ์คือเวทนาเวทนามันยังปรากฏอยู่ในนั้นก็คืออารมณ์แห่งความสงบ เรียกว่ามีเวทนานี่เริ่มสังเกตนะมันจะเห็นชัดมากเลยนะอ๋อพอเริ่มแกไปแกะดูจะเห็นเวทนา มีสัญญา สัญญาคือจำว่าสงบไหม ถ้าไม่จำว่าสงบแล้วจะออกมาแล้วจะพูดได้ยังไงว่ามันคือสงบมันต้องมีตัวหนึ่งจำไว้อยู่ใช่ไหม นั่น มีสังขาร ถ้าไม่ใช่ว่าสังขารคือการปรุงคือการแต่ง สงบนี้ มันเกิดจากการ ถ้าเป็นฌานเขาเรียกปรุงแต่งก็คือน้อมจิตน้อมจิตละละละสิ่งต่างๆการละสิ่งต่างๆน้อมไปนี้เรียกว่าการปรุงแต่งทันที ถ้ายังมีการกระทำเนี่ยมันยังเรียกว่าการปรุงแต่ง นะ การเดินมรรคก็เป็นการปรุงแต่งละสิ่งต่างๆแล้วเพื่อเข้าไปสู่อีกสิ่งหนึ่งคือละสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่ง มันเป็นการปรุงแต่งแต่เราสังเกตไม่เห็นเลยแต่พอสังเกตโอ้นี่มันเป็น มันมีเหตุปัจจัยมันจึงเข้าไปสู่ความสงบนั้นได้อันใดที่เป็นเหตุปัจจัยเรียกว่ามีการปรุงแต่งใช่ไหม มันจึงไม่เป็น วิสังขารก็เรียกผลจากสังขาร เพราะมันไปจากสังขารไปจากการปรุงแต่งเข้าไปสู่ตัวนั้นสภาวะนั้น อ๋อนี่ก็เลยไม่เห็นว่าแท้จริงมันมาจากสังขาร มันปรุงแต่ง มันปรุงว่านิ่งปรุงว่าสงบ นะ วิญญาณ ก็ยังแฝงอยู่ในนั้นอ่ะเห็นสังเกตว่าวิญญาณ วิญญาณคือตัวไหนคือการรับรู้สภาวะนั้นสภาวะสงบต้องมีการรับรู้ไม่มีผู้รับรู้เลย นี่พระเจ้าว่า แม้จะเข้าสู่สภาวะเนวสัญญาคือปราศจากสัญญา เนวสัญญานาสัญญา ปราศจากสัญญาก็คือเข้าสู่สมาธิที่สูงยิ่งกว่านั้น ก็คือ คำว่าไม่มีอะไรเนี่ยอากินจัญญายตนะ คือไม่มีอะไรเลยนั่นก็คือสงบแล้วไม่มีอะไรเลย มันก็ยังไม่เท่ากับเนวสัญญานาสัญญา คือดับแม้กระทั่งจดจำว่าไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรก็ต้องละไปหมดเลยจนกระทั่ง ดับสัญญา แต่เมื่อ สภาวะนั้นเป็นสภาวะที่ดับสัญญาแต่มันยังมีสัญญาจึงมีคำว่าเนวสัญญานาสัญญาแต่มันยังมีสัญญา มีสัญญาว่าไม่มีสัญญา คือจำว่าไม่จำเนี่ย อ้าวมันละเอียดมากเลยตัวนี้ ก็เลยว่าเอ้าอ๋อที่เราบอกว่าไม่จำเนี่ย สุดท้ายมันก็จำอยู่จำว่าไม่จำนั่นแหละ สุดท้ายมันก็รู้อยู่รู้ว่าไม่รู้นั่นแหละรู้ว่าไม่จำนั่นแหละ ใช่ไหมคือองค์ประกอบเหล่านี้มันมีนามขันธ์แทรกอยู่แน่นอน เนี่ยทีนี้มันจะเริ่มเห็นขันธ์ห้าชัดบัดนี้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเริ่มเห็นชัด เห็นชัดเพราะว่าการเข้าไปแกะดูตัวนี้แล้วจากนั้นมามันจะเริ่มเห็นจิตเป็นตัว สร้างสภาวะนี้ขึ้น เมื่อเห็นจิตสร้างสภาวะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ขึ้น มันจึงอ๋อขึ้นมาอ๋อที่พระพุทธเจ้าว่ามโนเสฏฐามโนมายามโนปุพังคมา มันมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จด้วยใจเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรืออารมณ์ก็อะไรต่างๆมันสำเร็จด้วยใจทั้งหมด มันเกิดจากใจ เห็นไหม อันนี้พูดให้ฟังแค่นี้แหละเดี๋ยวไปเห็นแล้วก็ไปละเอา